มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast นะครับ มาต่อกันที่บทความของคุณดีน่าเดนแฮมนะครับใน Harvard Business Review นะครับ บทความที่ชื่อว่า Stop Feeling Guilty About Delegating นะครับ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยทิ้งท้ายไว้ในหัวข้อที่ว่า instructions นะครับ ก็คือต้องมีเรื่องของคำแนะนำด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ากระจายงานไปแล้ว แล้วก็ให้เขาไปหาทางเอาเอง เพราะบางทีมันก็อาจจะช้าเกินไป ที่ตามมาจากหัวข้อ instructions เนี่ยนะครับ ก็คือคุณก็ต้องมีความเป็น mentor นะครับ หรือเป็น teacher หรือเป็นคุณครูด้วยนะครับ คือสอนพวกเขานะครับ ในสิ่งที่ควรทำ เหมือนบอก do กับ don't นะครับ อะไรที่คุณควรทำ แล้วก็อะไรที่คุณไม่ควรทำ แล้วก็สำคัญมากๆเลยนะครับ ยิ่งทำงานกับคนรุ่นใหม่นะครับ ตอบคำถามในสิ่งที่เขาสงสัยในตัวเอง หรือสงสัยในตัวบริษัท หรือสงสัยในตัวคุณเองก็ตามที่เป็นหัวหน้านะครับ คุณต้องตั้งใจตอบคำถามนะครับ จะใช้คำพูดที่ว่าผมสั่งให้คุณทำคุณก็ต้องทำ แบบนี้อันตรายมากนะครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนะครับ ที่แนวทางในการทำงานแบบอำนาจนิยมเนี่ย มันเรียกว่าแทบจะการันตีความล้มเหลวของโครงการนะครับ ของโปรเจกต์ของการทำงานแบบทีมเวิร์กเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้น การให้งานไปแล้วต้องมีความเป็น mentor ด้วย ต้องอดทนนะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยเอาคนอื่นที่เก่งๆกว่ามาทำไหม ไอ้คิดนะมันคิดได้ครับ แต่ถ้าคุณต้องการคนเก่งเนี่ยต้องรู้ก่อนอย่างแรกเนี่ยคนเก่ง คนที่รู้ดี รู้หน้าที่ทำงานได้แบบ automatic แทบจะไม่ต้องสอนเนี่ย เป็นทรัพยากรที่มีจำกัดอย่างยิ่งนะครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณต้องได้แบบนั้นเท่านั้นคุณถึงจะทำได้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวของเด็กแล้วครับ ปัญหาอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละ คุณอยากจะได้ทรัพยากรที่มีความพร้อมสรรพ พร้อมทุกอย่างเลย แปลว่าคุณอยากทำงานง่ายนี่นะถ้าคุณอยากทำงานง่าย คุณเก่งจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องตั้งคำถามนะครับ เพราะฉะนั้นการสอน การเป็น mentor การเป็น teacher หรือเป็นคุณครูเนี่ย เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบเลยครับ ในการกระจายงาน คุณจะกระจายงาน คุณไม่สอน กะว่าเขาจะต้องไปหาทางทำเอาเอง หรือว่ามีคำถามอะไรมา คุณก็ไม่อยากตอบ ตอบทำไม ผมเป็นหัวหน้าคุณ ผมสั่งคุณ คุณก็ต้องทำสิ ตอบทำไม คุณจะมาสงสัยทำไมว่าบริษัทเขาเดินไปแบบนี้ คนอื่นไม่เห็นสงสัยเลย ทำไมคุณต้องสงสัย ข้อนี้สำคัญ ผมว่าข้อนี้ในสิบข้ออาจจะสำคัญที่สุดด้วยซ้ำ ถ้าคุณ delegate งานไป กระจายงานไปนะฮะ ไม่สอน ไม่บอก ไม่ตอบคำถาม คือข้ออื่นก็สำคัญนะ แต่ข้อนี้ผมว่าสำคัญที่สุดนะครับ นอกจากเรื่องของการเป็น mentor ที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ คุณดีน่าเนี่ยบอกว่าคุณต้องรู้จักที่จะ โชว์ trust นะครับ การยอมรับเงื่อนไขแล้วก็การทำงาน คือเรียกว่าการเชื่อใจนั่นแหละ คุณต้อง trust คุณต้องโชว์ trust คุณต้องแสดงความเชื่อมั่นในตัวของเขานะครับ อาจจะแนะนำบางอย่างได้นะครับ ก็ในหัวข้ออย่าง instructions นะครับ หรือ teach นะครับ ที่สอนให้เขาทำเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ทำงานแล้วเหมือนกับว่าไปจิกทุกอย่างไป เหมือนกับว่าระแวงนะครับ ว่าเขาจะทำงานไม่ได้ทำงานไม่โอเค พอไป micro management เนี่ยไปลง detail ไปล้วงลูกทุกอย่างเนี่ย บางคนนี่ปล่อยจอยเลยนะครับเอาเป็นว่าพี่บอกอะไรให้ทำก็ค่อยทำแล้วกัน ไม่บอกก็ไม่ทำแล้วกัน มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหากับพี่แบบนี้ก็แย่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องโชว์ trust นะครับ ที่สำคัญนะข้อนี้ต้องระวังนะฮะไอการโชว์ trust เนี่ยบางคนติดตรงที่ว่าก็เชื่อมั่นในคนนี้ไงนะฮะลูกทีมคุณมีสามคนนะครับใน A ใน B ใน C คุณเชื่อมั่นใน A ที่สุดมีงานคุณก็เลยมอบหมายให้ใน A ทำตลอดใน B ใน C แทบไม่ได้ไม่ไม่เคยได้ทำงานที่คุณมอบหมายเลย มีแต่ทำงาน routine ปกตินะครับ โอกาสความก้าวหน้ามันก็ไปกองอยู่ที่ใน A หมดนะฮะก็ก็จะตอบได้ว่าคุณก็เชื่อมั่นไง แต่คุณเชื่อมั่นคนเดียวคุณไม่สมดุลเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ leadership ของคุณเนี่ยมันจะมีปัญหาความเป็นผู้นำเนี่ยเราต้องมองให้รอบด้านครับ เราอยู่ข้างบนเนี่ยต้องมองกว้างๆ มองให้ครบ ไม่ใช่มองเฉพาะพื้นที่สำคัญที่เราต้องการอย่างเดียว มองให้ครบ ข้อต่อไปนะครับ ก็ต้องรู้จักที่จะให้ feedback นะครับ ข้อนี้ผมว่าเป็นศิลปะชั้นสูงอย่างหนึ่งเลยฮะ บางคนให้ feedback ยังไงให้เหมือนด่า ไม่ได้ด่านะ แต่ฟังไปแล้วเหมือนโดนดูดพลังไงไม่รู้นะครับ แทนที่จะได้พลังงานกลับมาเพื่อไปลุยงานต่อนะครับ เพราะฉะนั้นการให้ feedback เนี่ยอย่างแรกสำคัญเลยนะครับ ก่อนจะให้ feedback ต้องฟังให้ได้ก่อนครับ ยังไม่ทันฟังอะไรเลยปั๊บแล้วมาถึงปั๊บใส่เขาเลยเนี่ย บางทีนะไอสิ่งที่เราเข้าใจกับความเป็นจริงเนี่ยอาจจะไปคนละด้านเลยก็ได้นะครับ ระวังหน้าแตกหมอไม่รับเย็บนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยมันชมอย่างเดียวก็ไม่ได้ ติอย่างเดียวก็ไม่ใช่ มันต้องมีทั้งไม้อ่อนไม้แข็ง มีทั้งพระเดช มีทั้งพระคุณ มีทั้งคำติ มีทั้งคำชม สมดุลครับมันต้องเดินไปด้วยกันนะครับ ยกเว้นว่าเขาทำงานซะดีไม่มีที่ติอันเนี้ยไม่มีปัญหาก็ชมได้เลย แต่ถ้าทำงานแย่จนไม่เหลือว่าจะชมอะไรเลยเนี่ยอาจจะต้องอีกแบบหนึ่งละหลังจาก feedback แล้วเนี่ยนะครับ ข้อต่อไปก็คือคุณต้องสร้าง balance นะครับ คืองานที่ท้าทายนะครับ จะช่วยเพิ่มทักษะใหม่ๆ ให้กับคนทำงาน สร้างแรงจูงใจนะครับทำให้เขารู้สึกมีพลังอยากจะพุ่งไปข้างหน้า แต่ก็ต้อง balance ด้วยว่าคุณไปกดดัน pressure ท้าทายเนี่ย บางคนเนี่ยโดนกดดันทุกวันหมดพลังเลยครับ ไม่อยากตื่นไปทำงานเลย แบบนี้ก็คือไม่ balance แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ต้องระวังด้วยนะครับ จะท้าทายอย่างเดียวก็ไม่ได้ ในด้านตรงข้ามครับ ไม่ท้าทายเลยทำงานแบบเดิมๆไปเรื่อยๆ routine job ตลอดนะครับ ตื่นมาแทบจะหลับตาทำได้แล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยทีมงานก็อาจจะหมดแรงบันดาลใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นนะฮะที่จะต้อง balance ให้ได้นะครับ ระหว่างความรู้สึกของทีมงานนะครับ การเป็นผู้นำเนี่ยอย่างแรก mission ต้องสำเร็จก่อน ความรู้สึกในทีมเนี่ยต้องพูดตามตรงมันคือเรื่องรอง แต่บางคนอาจจะบอกว่าถ้าความรู้สึกไม่ได้เนี่ยงานไม่สำเร็จนะ แต่ตรงเนี้ยมันมีคนเอาไปใช้ผิดๆบ่อยๆ เอาความรู้สึกนำก่อน ความรู้สึกจะเสียปั๊บไม่ยอมให้เกิด ยอมงานเสียดีกว่าความรู้สึกเสีย ผมว่าอย่างเงี้ย คือพังอย่างเดียวนะครับ องค์กรมันไม่ไปไหนนะครับ การกระจายงานที่เอาความรู้สึกของคนทำงานมาก่อนอย่างอื่นเลย เพราะกลัวว่าเดี๋ยวคนรู้สึกไม่ดีทำงานไม่สำเร็จเนี่ย ผมว่าต้องพิจารณาตัวเองในฐานะเป็นผู้นำนะครับ ว่ามันไม่สามารถพาทีมไปไหนได้หรอกนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เวลาคุณจะมอบหมายงานไปแล้วเนี่ย คุณต้องอธิบายถึงความสำคัญของงานนี้นะฮะ ต้องอธิบายให้ทีมงานของคุณฟังให้ได้ว่า ถ้างานนี้มันสำเร็จเนี่ย มันดีกับองค์กรยังไง ดีกับแผนก ดีกับตัวเขายังไงนะครับ บทบาทของเขาที่มีหน้าที่ในการรับงานที่กระจายออกมาชิ้นนี้เนี่ย ทำไมต้องเป็นเขา ถ้าเขาทำสำเร็จองค์กรจะได้ผลอะไรจากการที่เขาทำสิ่งนี้สำเร็จ แผนก ที่จะต้องทำงานต่อจะได้อะไร ตัวเขาเองจะได้เรียนรู้เรื่องอะไร explain ต้องอธิบายนะฮะ ตรงนี้ระวังสำคัญมากเลย ถ้าคุณไม่อธิบาย นะฮะ เป้าหมายให้ดีเนี่ยนะครับ สมองคนเราเนี่ย คาดเดาไม่ได้ว่าเขาจะคิดไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นผู้นำเนี่ย คุณต้องพยายามล็อกเป้าให้ทีมงาน จะล็อกเป้าได้ คุณต้องอธิบายความสำคัญครับ ว่าสิ่งนั้นทำไมต้องเป็นเขา และถ้าเขาทำสำเร็จมันจะเกิดอะไรขึ้น อยากจะยั่งยืนทั้งตัวคุณทั้งองค์กรทั้งแผนก ต้องกระจายงานเก่งครับ วิธีการกระจายงานเก่งทำยังไง อธิบายไปแล้วทั้งสิบหัวข้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผม โธมัส พิชเยนทร์